ใครที่กำลังจะไปญี่ปุ่นช่วงสิ้นปีเห็นราคาตั๋วเครื่องบินแล้วซื้อไม่ลงมาฟังทางนี้ค่ะทุกคน
เพราะนี่คือสูตรลับนะคะ ที่จะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบสบายกระเป๋าแถมได้เที่ยวถึง 3 ประเทศในทริปเดียว โดยเริ่มจากการบินไปลงที่ปูซานนะคะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ทุกคนเมืองชายทะเลที่อากาศกำลังดีเลยนะคะ ช่วงปลายปี เดินชมวิวทะเลที่แฮอึนแดบีชนะคะ บอกเลยว่าชิลมากๆ จากนั้นนะคะ วันที่ 3 นั่งเรือเฟอร์รี่จากปูซานไปฟุกุโอกะค่ะนั่งสบายและค่าใช้จ่ายถูกกว่าบินมากๆ และเราก็มาถึงจุดหมายของเรานะคะ ทุกคนแวะไหว้พระนอนนะแนซออินเที่ยว Christmas market ในเมืองช้อปปิ้งของจุกจิกนะคะ แล้วก็กินราเมงให้หายคิดถึง แต่ทริปนี้ยังไม่จบนะคะ วันที่ 6 เราจะมีบินต่อไปที่เซี่ยงไฮ้เดินเล่นย่านเดอะบัน ชมวิวแม่น้ำหวงพู่ตอนกลางคืน แล้วก็มาแวะกันที่คาเฟ่นะคะ ทุกคนย่าน French Concession นะย่านเนี้ยจะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ feel เหมือนยุโรปเลยค่ะ และจะไปกี่ประเทศก็เที่ยวช็อปได้คุ้มนะคะ เพียงจ่ายผ่านบัตรเครดิตกรุงศรีซึ่งตอนเนี้ยเขามีโปรโมชั่นใช้จ่ายสกุลเงินต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกรวมช้อปออนไลน์ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 30,000 บาท เพียงลงทะเบียนผ่านแอป UCHOOSE นะคะ พิมพ์คำค้นหา INE แล้วออกไปเผชิญโลกกว้างตามหัวใจคุณเรียกร้อง
KrungsriCard Life Worth Living.